ขี้เหล้ายะกับข้าวลำวันนี้จะพามาที่ตลาดลานโพธิ์นาเกลือพัทยา นี่ครับ มีอาหารสดมากมายครับ หอยแครง หอยแมลงภู่ ปลากะพง หอยเชลล์ หอยหวาน ปลาหมึก กุ้ง โอ้โห อาหารทะเลสดๆ ทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ ส่งตรงจากท้องทะเลถึงมือคุณเลยครับ วันนี้จะพามาชิมอาหารเด็ดครับ วันนี้ซาซิมิเอ็นหอยจอบครับ นี่ครับ แงะฝาออกครับ แล้วก็ดึงเอ็นกับตัวมันนะครับ พุงมันออกมาครับ นี่ครับ เอ็นหอยจอบซาซิมิครับ นี่ครับ สดๆ เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมาหั่นเอ็นครับ พร้อมกับพุงครับ เอามาเรียงบนแครอทหั่น นี่ครับ ใส่กล่อง กินคู่กับวาซาบิ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ หรือว่าจะกินกับซีฟู้ดก็ได้ครับ นี่มาชิมกันครับ นี่ครับ เอ็นหอยจอบครับ นี่ครับ สดๆ เลยครับ นี่ครับ สดๆ เลยครับ สุดยอดครับ เมนูถัดไปเรามาชิมไข่หอยเม่นนะครับ นี่ครับ ตัดเอาหนามออกให้หมดครับ เสร็จแล้วก็แงะฝาครับ นี่ครับ โอ้โห ไข่หอยเม่นเลยครับ นี่สดๆ เลยครับ นี่ครับ ไข่หอยเม่น และอีกหนึ่งเมนูเด็ดไม่แพ้กันครับ หอยมะระครับ ทำยากมากเลยครับนี่ ต้องทุบก่อนครับ หอยมะระ ทุบ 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 แงะเอาตัวออกมาครับ นี่ครับ หอยมะระ ตัวละ 300 นะครับเนี่ย ตัวนึงก็ได้เยอะนะครับเนี่ย นี่ครับ หอยมะระ เสร็จแล้วมาขัดครับ โอ้ กรรมวิธีทำ นี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่อวบมากครับ หอยมะระซาซิมิ เสร็จแล้วตัดเอาฝาหน้าออกครับ แล้วก็มาหั่นครับ ซาซิมิสดๆ เลยครับ จากท้องทะเลไทย นี่ครับ หอยมะระซาซิมิ นี่ เสร็จแล้วเอาไปแช่น้ำแข็งให้กรอบนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมาเทใส่จาน นี่ครับ หอยมะระซาซิมิ นี่ ลองชิมกันครับ นี่ครับ หอยมะระซาซิมิ นี่ กรุบกรุบ นี่ นอกจากนี้เราก็จะมีหอยหวานครับ หอยหวานก็เอามาเผาสดๆ เลยครับ ก็มีร้านให้ทำนะครับ 30 บาทครับ ค่าเผา ช่วงขี้เหล้าพาแวะสนับสนุนโดยเพจขี้เหล้ายะกับข้าวลำครับ